สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
CSPM
ครับ
ครับ
เราเป็นผู้นำในส่วนของData Center นะครับ
ครับ
ในส่วนของ Facility ที่เป็นส่วนสนับสนุนของระบบ Data Center อุปกรณ์หลักๆของเราก็จะมีในส่วนของอันแรกก็คือเป็น UPS นะครับอีตันนะครับ
ครับ
และในส่วนต่อมาก็จะมีในส่วนของด้านในก็จะเป็น Water Leak ตรวจจับในส่วนของน้ำ
น้ำ
นะครับ คือในห้อง Data Center เนี่ยน้ำนี่คือเป็นส่วนอันตราย
ครับ
นะครับ นอกจากน้ำก็จะมีพวก oil นะครับ พวก acid นะครับ
ครับ
ในที่นี้
นี่สายนี่ที่เขา
ใช่สายเนี่ยคือจะตรวจจับพวกของเหลวเอาง่ายๆดีกว่าของเหลวน้ำมันนะครับอะไรแบบนี้นะครับ
สายตรวจนะฮะ ครับ ครับ
ต่อมาก็จะมีในส่วนของระบบแจ้งเหตุนะครับ แจ้งเหตุเพลิงไหม้นะครับ ก็ระบบ alarm ต่างๆนะครับ
อ่า
ตรวจจับควันตรวจจับความร้อนนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อุปกรณ์ดับเพลิงนะครับ ใน ยานพาหนะ
ครับ
ตอนนี้ ถ้าเกิดดูตามข่าวยานพาหนะเนี่ยไฟไหม้ค่อนข้างเยอะ
ก็ ครับ
อันนี้จะเป็นส่วนช่วยลดความเสียหาย
ครับ
ช่วยชีวิตได้
ครับ
นะครับ ก็จะติดในกระโปรงฝารถยนต์นะครับ หรือว่าติดในตู้ control เล็ก ๆ นะครับข้างในจะเป็นสารดับเพลิง
ครับ ครับ
ที่อยู่ข้างในนะครับ
ครับ
แล้วในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นระบบดับเพลิงที่นิยมใช้ในห้อง Data Center แล้วก็ห้องไฟฟ้านะครับ เป็นระบบเพลิงด้วยสารสะอาดนะครับ Clean Agent นะครับ
ครับ ครับ
ต่อมาก็จะเป็นในส่วนใน อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ตรวจจับไอของแบตเตอรี่ลิเธียม
ลิเธียม ครับ
นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราของเราเนี่ยมีการใช้แบตเตอรี่ที่เป็นลิเธียมค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้จะเป็นตัวตรวจจับก่อนที่มันจะเกิด thermal runaway
ครับ
thermal runaway พอเกิดปุ๊บมันก็จะมีการระเบิดของแก๊ส
ครับ
อันนี้เราจะสามารถตรวจจับได้ก่อน แล้วเราจะสามารถเข้าไปควบคุมได้ก่อน
ครับ ครับ
นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ VESDA นะครับ หรือว่า ASD อุปกรณ์ตรวจจับควันความไวสูง
ครับ Smoke detector ครับ
นะครับ อันนี้จะตรวจจับเร็วกว่า smoke นะครับ ในส่วนของตรงนี้มันจะมี พัดลมดูดเข้าไปดูดอากาศเข้าไปประมวลผล อย่างเช่นพวกควันอะไรอย่างเงี้ย เข้าไปประมวลผลและสามารถแจ้งเหตุได้ไว ซึ่ง Data Center เนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวนี้
ครับ
นะครับ
ได้
อันนี้ก็จะมีประมาณนี้ในส่วนของ product ของบริษัท
โอเคครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ